ครับสวัสดีครับท่านผู้ติดตามและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามพร้อมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ ที่ทางเราจะนำข้อมูลนะครับและแนวทางดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับ ครับก็ ข้างบนนี้ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ของแอดนะครับก็จะ ติดต่อตอบถามเรื่องตัวเลขก็ได้เลยนะครับก็ ไอ ดี ไลน์ตัวนี้เลยนะครับครับก็มาดูของท่านแรกกันเลยครับอ้าวท่านแรกนะครับก็เป็นของแอดเองนะครับ ก็เปิด งวดที่ผ่านมาก็เปิดเป็น เจ้าแรกนะครับก็งวดที่ผ่านมาก็ให้มานะครับ ห้าสามนะครับ ครับก็ออกนะครับ ข้างล่างตรงๆเลยนะครับห้าสามนะครับ ครับแล้วก็ ยังให้ชุดแยกมาด้วยนะครับชุดแยก ชุดแยกก็ให้มานะครับล่างนะครับห้าสามนะครับครับก็ออกข้างล่างนะครับ สี่ชุดนะครับสี่ชุดล่างก็ออกข้างล่างห้าสามนะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ได้ลงไว้ให้อยู่นะครับ ตั้งแต่คลิปแรกเลยนะครับแต่ชุดสองตัวนี้ก็ให้ ให้เมื่อตอนหลังนี้เองนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ก็ให้เลขมานะครับสามตัวนะครับก็มี สี่เจ็ดห้า เจ็ดสี่สอง ห้าสี่สอง หกสี่ห้านะครับ ครับก็สองตัวที่ให้มานะครับก็มีเจ็ดห้า เจ็ดสี่ สี่สอง ห้าสี่ หกสอง หกสี่ เจ็ดสอง ห้าสอง หกห้านะครับ ครับก็ สี่ชุดบนสี่ชุดล่างนี้ก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะลงให้นะครับ ครับสี่ชุดบนสี่ชุดล่างนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ อ่าแอดยายแลนะครับก็หวยไทยเลยนะครับ ครับของงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะครับสามตัวนะครับสามตัวก็ไม่ค่อยเข้านะครับครับมาดูงวดนี้กันนะครับ ก็ให้เลขมานะครับสามตัวนะครับก็มีหกหนึ่งห้า สามหนึ่งเก้า สี่หนึ่งหก หกห้าสอง หกหนึ่งสอง สองห้าเก้า หกสองเก้า แล้วก็สามหกสองนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดยายแลนะครับแอดยายแลหวยไทยเลยอีกนะครับแต่นี่เป็นชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวงวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะครับแต่งวด งวดก่อนหน้านั้นก็ให้เข้าอยู่นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับเข้าตัวกลับบนล่างนะครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ครับมาดูงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับสิงหาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับ เลขเด่นนะครับเด่นหนึ่งกับห้านะครับ ครับสองตัวนะครับที่ให้มาก็มีหนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองเก้า ห้าสอง หกสอง ห้าเก้า สามหนึ่ง สี่หนึ่งนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ อ่าแอดหมาน้อยคอยรักนะครับหมาน้อยคอยรักก็ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับห้าสามนะครับชุดสรุปล่างนะครับอันนี้ก็ให้ พอหวยออกก็ให้ให้มาเลยนะครับครับก็นี้ก็ลงไว้ให้อยู่นะครับ ครับก็ น่าจะลงนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับ ก็ให้เลขมานะครับงวดที่ผ่านมาให้ห้าสามนะครับงวดนี้นะครับ ก็ให้เลขมาก็มี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดนะครับแจ้งว่าเน้นนะครับศูนย์หกกับหนึ่งหกนะครับของแอดหมาน้อยนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของแอดดุยพไลนะครับแอดดุยพไลก็ให้เลขมานะครับงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับ ให้ล่างนะครับสามห้านะครับก็ออกข้างล่างนะครับห้าสามนะครับ ครับของแอดดุยนะครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ลงไว้ให้อยู่นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันเลยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับ สองตัวบนนะครับก็มีหกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า และให้เลขล่างมานะครับล่างก็มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสามนะครับเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสามนะครับ ครับอันนี้ก็ลงไว้ให้อยู่นะครับให้จริงถูกจริงนะครับ ครับก็มาต่อกันของอ่าแอดต่อนะครับแอดต่อกฤษณะนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามานะครับ เลขวิ่งบนนะครับหกนะครับก็ออกข้างบนนะครับแปดหกนะครับสองแปดหกก็เข้านะครับหลักหน่วย ครับอันนี้ก็ลงไว้ให้อยู่นะครับ ครับมาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับ วิ่งบนนะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับหนึ่งนะครับงวดนี้ให้หนึ่งมานะครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับ ก็เป็นของอ่าปฏิทินตังกงนะครับอันนี้ปฏิทินตังกงก็งวดที่ผ่านมาก็ แอดก็เป็นคนอ่าลงไว้ให้เองนะครับเลขก็มี หนึ่งมีหกมีห้ามีสามนะครับก็ จัดให้ได้ห้าสามนะครับก็เข้าห้าสามล่างตรงๆเลยนะครับ ครับ ก็มาดูของงวดนี้กันนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับสิงหาคมนะครับก็ให้เลขมานะครับปฏิทินตังกงนะครับ ครับก็เลขในตารางครับก็มีเจ็ดมีหกมีเก้ามีแปดนะครับ ครับก็สองตัวนะครับที่จัดให้นะครับก็มีหกเจ็ด หกแปด เก้าหก เจ็ดแปด เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ลงไว้ให้อยู่นะครับ ครับงวดที่ผ่านมา ครับมาต่อกันที่ อ่า แอดพิธิชัยเลยนะครับจากปฏิทิเออจากขอโทษครับจากใบเรียงเบอร์นะครับ พิชิตชัยนะครับก็ให้เลขเด่นมานะครับมีหกมีแปดนะครับมีหนึ่งมีสามมีห้านะครับ ครับก็ งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับไม่เข้านะครับก่อนหน้านั้นก็ให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ครับก็มาดูงวดนี้กันนะครับหนึ่งสิงหาคมครับก็จัดให้ดังนี้นะครับ หก หนึ่ง หก สาม หก ห้า แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้านะครับ ครับก็เลขกันนะครับกันก็มี หก แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า สาม ห้านะครับ ครับ ก็มาดูต่อกันเลยนะครับ ครับก็เป็นของ อ่า ยอดเยี่ยมน่าจะเป็นยอดยอดเยี่ยมนะครับใช่ใช่ครับหนังสือพิมพ์เออ หนังสือนิสารยอดเยี่ยมนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับ เด่นนะครับเด่นสี่กับห้า เด่นสุดก็ห้านะครับ สองตัวนะครับที่ให้มาก็มีเจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ด ห้า แปด ห้า สามตัวที่ให้มาก็มีเจ็ด ห้า สี่ มาดูสองตัวล่างนะครับเด่นนะครับเด่นสองกับเจ็ด เด่นสุดก็เจ็ด สองตัวที่ให้มาก็มีสอง ห้า สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แจ้งว่าระวังเบิ้ลนะครับสอง สองกับเจ็ด เจ็ดนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของอาจารย์เสือน้อยนะครับ ครับอาจารย์เสือน้อยก็ ให้เลขมานะครับงวดนี้นะครับเด่นศูนย์วิ่งศูนย์ สามตัวที่ให้มาก็มีห้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สองตัวก็มีศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เก้านะครับ ครับก็มาต่อกันที่อาจารย์ฮวดแซ่โค้งนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับงวดที่ผ่านมาก็ บนนะครับวิ่งหกก็เข้านะครับ แปด หกนะครับล่างวิ่งสามก็เข้าห้า สามนะครับแต่ข้างบนให้เข้าอยู่นะครับให้หก แปดก็ออกแปด หกนะครับข้างล่างก็ไม่มีนะครับห้า สามนะครับแต่ให้เลขวิ่งสามมานะครับล่าง ครับก็ให้เข้าหก แปดนะครับเข้าตัวกลับ ครับมาดูงวดนี้กันนะครับงวดประจำที่หนึ่งสิงหาคมนะครับ ครับก็ให้เลขมานะครับบนนะครับ วิ่งเจ็ดนะครับเด่นเจ็ด สองตัวที่ให้มาก็มีเจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด แปด เลขล่างก็ให้เลขวิ่งสี่มานะครับ ครับก็สองตัวที่ให้มาก็มีสี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปดนะครับ ครับอันนี้ก็ให้จริงถูกจริงนะครับก็ลงให้อยู่นะครับงวดที่ผ่านมา ครับมาต่อกันที่แอดหลวงพ่ออำนวยนะครับ ครับก็งวดที่ผ่านมาก็ไม่เข้านะครับหลุดนะครับก่อนหน้านั้นก็ให้เข้า สามตัวโต๊ดบนมานะครับ ครับ ก็มาดูของงวดนี้กันนะครับก็ให้เลขมานะครับบนเด่นสี่กับแปด ล่างนะครับเด่นสามกับศูนย์ สามตัวนะครับ เน้นๆนะครับสอง สี่ แปด สอง แปด สี่ แล้วก็ตัวรองมานะครับสามตัวก็มีสอง สี่ สี่ สอง แปด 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 สี่ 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 แปด แปด สี่ สี่ แปด แล้วก็สี่ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่นะครับ ครับก็สองตัวนะครับที่ให้มาก็มีสี่ สี่ สี่ แปด สี่ เก้า สาม หก สาม แปด สาม เจ็ด สาม ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์ สี่ สามนะครับ ครับแล้วก็แจ้งว่าการเบอร์นะครับสาม สามกับแปด แปด ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของ ตำราเรียงเบอร์นะครับตำราเรียงเบอร์งวดที่ผ่านมาก็หลุดนะครับไม่เข้านะครับก่อนหน้านั้นก็เข้ามาสองงวดติดนะครับ ครับก็มาดูงวดนี้กันนะครับหนึ่งสิงหาคมนะครับก็เลขที่ให้มาก็มีสี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ แปด ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า แปดนะครับ ครับแล้วก็สองตัวยังมีเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปดนะครับ ครับก็มาดูต่อกันเลยนะครับก็เป็นของเลขจากปฏิทินลุงโชคดีนะครับ ครับงวดที่ผ่านมาก็หลุดเหมือนกันนะครับก่อนหน้านั้นก็เข้ามาสองงวดติดเหมือนกันเลยนะครับ ครับงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ครับก็มาดูของงวดนี้กันนะครับหนึ่งสิงหาคมนะครับก็ให้เลขเด่นเก้ามานะครับลองลองหก สองตัวที่ให้มาก็มีหก สอง หก สาม หก แปด เก้า สอง เก้า สาม เก้า แปดนะครับ ครับก็มาต่อกันที่ อ่าแอดกรกาลสินนะครับแอดกรกาลสินก็ ให้ไม่เข้านะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็หลุดเหมือนกันนะครับ ครับก็ของงวดนี้นะครับก็ให้เลขมานะครับเม็ดเดียวนะครับแจ้งว่าฟันนะครับแปดนะครับ ครับ ก็เลขสามตัวที่ให้มานะครับก็มีเก้า แปด เจ็ด สองตัวบนนะครับ กัน น่าจะเป็นบนล่างหรือเปล่าไม่ทราบนะครับก็มีแปด แปด เจ็ด แปด เก้านะครับแปด เจ็ดกับแปด เก้า ครับก็ ขอเน้นย้ำนะครับว่าช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับเป็นเพียงแค่สื่อกลางการนำเสนอเลขเด็ดเลขดังของทุกอาจารย์ทุกสำนักนะครับและที่นำเสนอมาทั้งหมดนี้ครับเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขบัญชีนะครับของแอดเองนะครับก็แบ่งปันนะครับ น้ำใจนะครับก็ให้มากก็ยิ่งได้มากนะครับ ครับก็เพื่อจะสนับสนุนช่องนะครับก็ จะได้ มีกำลังใจนะครับ หาข้อมูลนะครับและแนวทางดีๆมาให้ท่านได้รับชมกันนะครับครับเพื่อท่านจะได้ถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกอาจารย์ทุกแนวทางนะครับที่มอบข้อมูลดีๆมาให้ทางช่องศรเทพหวยแม่นๆนะครับ ครับแล้วก็ขอขอบคุณครับท่านผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ ครับและยิ่งขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับท่านที่โอนมาให้นะครับ จะสนับสนุนช่องนะครับก็มีน้อยก็ ให้น้อยนะครับ มีมากก็ให้มากนะครับ แล้วแต่น้ำใจท่านนะครับท่านก็ไม่ได้บังคับนะครับ แต่ก็อย่ามาดราม่านะครับ ว่า ไม่พูดดีกว่านะครับ ก็ขอขอบคุณแล้วกันนะครับ ครับ สวัสดีนะครับ